วันนี้เราจะมารีวิวชิม เอ่อหน้านิ่มนมชมพูนะคะ โดยจะให้อันเฮียชิมว่าจะอร่อยไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ ให้อาเฮียทดสอบนะคะ ก่อนที่จะให้ลูกค้าชิมนะคะ ให้อาเฮียทดสอบว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
หอม
หอมไหมเอาเอียงให้ลูกค้าดูหน่อยหน้านิ่มเยอะๆอะ
หอม หอม
หอมนมชมพูนะคะ
ปากคำใหญ่ๆเลย
โอ้ดูให้ลูกค้าดูเนื้อซูมมาใกล้ๆหน่อยไหมรัดดูเนื้อว่าได้หน้านิ่มเยอะแค่ไหน แล้วก็เนื้อเค้กเยอะมาก อันนี้คือกล่องละสิบบาทนะคะอันนี้คือกล่องละสิบบาท โอ้โห นุ่ม
โอเคแซ่บแซ่บแซ่บ
หวานพอดีไหม
โอ้พอดี
อร่อยหอม
แซ่บหลาย
อร่อยการันตีความอร่อย
ว้ายบว่าแล้วอร่อยทุกรสสุดเลย
ถูกดีและอร่อยมากค่ะ เค้กหน้านิ่มสิบบาทนะคะราคาส่งก็สิบบาท
แม่ อื ม
ใครจะรับไปขายตามตลาด
แซ่บแซ่บ
หรือว่ามีหน้าร้าน หรือว่าโพสต์ขายตามเอ่อ เฟซบุ๊กก็สามารถสั่งได้ แล้วก็เอาไปขายได้เลยนะคะ นี่เนื้อเค้กก็เยอะหน้านิ่มก็ได้เยอะนะคะ ลูกค้าคุ้มแน่นอนจ้า